จริงๆต้องขอบคุณพวกผมนะ ไอ้การยุบพรรคเขาเห็นไหมครับเขาได้เงินตั้งกี่ล้านอ่ะภายใน2 วันอ่ะถ้าไม่ยุบเนี่ยเขาร้องไห้ฟรีเลยวันนั้นอ่ะ ต้องขอบคุณพวกผมนะทำให้เขามีเงินเข้ามาตั้ง20-30 ล้าน ก็ไม่เห็นมันเดือดร้อนตรงไหนเลยยุบปั๊บเอาไปเปิดพรรคใหม่ได้เอ้าไม่ข้องใจเขาเหรอเมื่อวานร้องไห้อยู่โอ้ยพรรคเราจะไปแล้วอย่างโน้นอย่างนี้โอ้2 วันรู้เรื่อง จากน้ำตาเป็นเสียงหัวเราะ ยักไหล่ไปต่อเงิน20 ล้าน
ใช่ครับ
เรื่องยุบพรรคเนี่ยนะ เกาหลียุบพรรคมาแล้ว นะเมื่อปี57ก็คือพรรคที่ เอ็นเอียงไปในทางเกาหลีเหนือ ศาลก็ยุบซะเลย นะเยอรมันก็ยุบมา3พรรคแล้วพวกนีโอนาซีทั้งหลายเนี่ยยุบมาแล้ว นะแล้วก็ สเปนก็ยุบมาแล้วพวกที่ พรรคที่มี นโยบายที่จะแยกแคว้นบาสออกมาเป็นอิสระก็ยุบมาแล้วยุบมาแล้วอะไรที่มัน ทำให้ ประเทศชาติเสียหายก็ ยุบมาแล้ว
จริงๆเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเรายุบพรรคมาเยอะแยะนะแต่ไม่เป็นข่าว เพราะว่าคุณไม่ได้ทำตามกติกาของ กฎหมายพรรคการเมือง เช่นไม่ทำบัญชีหรือไม่อะไรอย่างนี้นะเขา มันสามารถที่ทำให้กกตเสนอมา หรือบางทียุบพรรคตัวเองยังมีเลยนะ ยุบพรรคตัวเองอ่ะที่มันนั่งมีปัญหาที่ยุบพรรคตัวเองไปเข้าพรรคได้เหรออะไรนะ มันมีวิธีเขาเขียนให้ได้เขาบอก ถ้าเขาไม่สามารถบริหารได้ ต้อง ยุบปั๊บอยู่พรรคเลยโอ้ยุบโดยชอบด้วย ไอ้นี่ก็คือวิธีการที่ว่าใครอ่านกฎหมายรู้ใครดูกฎหมายเป็น รู้ชอบ แต่เขาก็เสี่ยงนะ เขาทำไปก็ถูกร้องเนี่ย แต่ศาลบอกเฮ้ยทำไม่ได้จบ แต่เขาความทำปุ๊บไม่มีอะไรห้าม ทำได้ เหมือนอย่างตอนนี้ เขาจะมีปัญหาอยู่พรรคคุณไม่จดทะเบียนเปลี่ยนชื่อเขาเลยไม่ออกไอ้คุณไปรับเงินเนี่ย คุณออกในนามพรรคประชาชนซึ่งคุณยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยโดยถูกต้อง ทำได้ปะ เนี่ยกำลังมีปัญหาอยู่ เขาบอกอ้าวผมใช้บัญชีเดิมเขามาตรวจสอบบัญชีเดิมของพรรคที่กาขาวจริงหรือเปล่าหรือคุณกำลังเปิดบัญชีใหม่ จริงๆต้องขอบคุณพวกผมนะ ไอ้การยุบพรรคเขาเห็นไหมครับเขาได้เงินตั้งกี่ล้านอ่ะภายใน2 วันอ่ะ ถ้าไม่ยุบเนี่ยเขาร้องไห้ฟรีเลยวันนั้นอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะ เงินไม่มีนะ ต้องขอบคุณพวกผมนะทำให้เขามีเงินเข้ามาตั้ง20-30 ล้าน นะใช่ไหม สมาชิกเก่า กำลังเข้าไปจดทะเบียนเข้าเป็นลูกสมาชิก ตามไปด้วยเห็นไหม ก็ไม่เห็นมันเดือดร้อนตรงไหนเลย พรรคที่จดทะเบียนอยู่ในตอนนี้ในทะเบียนพรรคการเมืองของกกตเนี่ย มีมากกว่านี้นะครับ ที่มีทั้งที่มีสสและไม่มีสสแต่กำลังดำเนินกิจการอยู่ รอขายหัว อยากจะทำนี้เลยไหมมันไม่สตาร์ เพราะจะรู้อุดมการณ์เดียวกับเขาเมื่อเขาต้องการเอาของเราไปทำ จากหัวหน้าพรรคดีๆ คุณมาเป็นแล้วคุณต้องไป ทำได้ แต่ทำไปแล้วเนี่ยเห็นอยู่ นี่มีอะไร ใช่ไหมบริสุทธิ์โปร่งใสเป็นธรรม ใช่ปะ ผมมาผ่านหลักสูตรของคณะกรรมการเลือกตั้งมาแล้ว หลักสูตรพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งหลักสูตร ทำให้ผมรู้อะไรเยอะผมเข้าไปเรียนกับพวกพรรคการเมืองเยอะ มันก็เลยมีพรรคพวกเป็นนักการเมืองเยอะแยะ ฟังเรื่องนั้นฟังเรื่องนี้เรื่องจริงบ้างเท็จบ้าง แต่มันก็ได้ความรู้ ทำให้ผมเอามาปรับใช้ในการทำงานได้บางอย่าง แล้วบางอย่างผมสงสัยผมไม่โทรถามเฮ้ยไอ้นี่มันเป็นไปได้ไหมบอกโอ้ยเขาทำกันตั้งนานแล้ว เห็นไหมผมก็เลย มันไม่ปรากฏเรื่องก็ไม่เป็นเรื่องถ้ามันปรากฏก็เป็นเรื่องพอเป็นเรื่องก็โวยวายแค่นั้น นะครับ คือทุกวันนี้มันก็แล้วแต่มุมมอง คนเชียร์ก็เชียร์สุดใจขาดดิ้นไม่ฟังคนอื่นนะ ฟังสั้นๆพอแล้วรู้ว่าไม่ควรยุบ แต่ยุบเพราะอะไรไม่รู้ไม่สนใจ ยุบปั๊บ เอาไปเปิดพรรคใหม่ได้ ไม่ข้องใจเขาเหรอเมื่อวานร้องไห้อยู่โอ้ยพรรคเราจะไปแล้วอย่างโน้นอย่างนี้ โอ้2 วันรู้เรื่อง จากน้ำตาเป็นเสียงหัวเราะยักไหล่ไปต่อเงิน20 ล้าน
ก็ขอบ